ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมทำเลยทำด้วยตัวเองไม่ได้มีการชี้แนะชี้นำจากผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทยข้อสงสัยนี้แหละครับ ที่หลายคนก็เอามาขบคิด ว่าท่านผู้นำสั่งให้ทำหรือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมทำเอง ไล่เลียง ให้ท่านทั้งหลายฟัง จากคำสัมภาษณ์ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้ให้สัมภาษณ์ หลังการประชุมสภากลาโหม อยู่ที่กองทัพอากาศ และ ได้บอก ให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศทราบ ผ่านสื่อมวลชนว่า ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เข้าไปพบกับท่านผู้นำ ทักษิณชินวัตรเป็นการส่วนตัว โดยอ้างว่าไปรดน้ำดำหัวไปคุยกันส่วนตัว ในวันที่ 9 เมษายน 2567 หลังจากนั้นก็ไปมีภาพปรากฏว่าเพื่อนชวนไป ที่ เชียงใหม่วันที่ 14 แต่ว่าตัวเองเนี่ยไปพบ เป็นการส่วนตัวแล้ว วันที่ 9 เมษายน แล้วก็มีการแพมออกมาว่า ท่านผู้นำทักษิณก็ได้ให้กำลังใจและก็ได้เล่าประสบการณ์การทำงานของ ท่านผู้นำ และก็ให้ข้อคิดในการบริหาร หลังสงกรานต์ เมื่อปีการประชุมสภากลาโหม เราไม่ทราบเลยนะครับ ว่ามีการเสนอ ให้แก้พระราชบัญญัติ กลาโหม ซึ่งพระราชบัญญัตินี้ได้ออกมาในสมัยพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ เป็น นายกรัฐมนตรี นั่นคือการเขียนโครงสร้างสภากลาโหมขึ้น และ ในการแต่งตั้ง เลื่อนยศปลดย้าย ทหารในกองทัพ ทั้งสี่เหล่านี่ทั้ง ทหารสูงสุดทั้งกองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ หรือแม้กระทั่ง ตำแหน่งปลัด กระทรวงกลาโหมเนี่ย ซึ่งอยู่ในส่วนของบริหาร ต้อง ผ่าน มติของสภากลาโหม ในกฎหมายฉบับนี้มติสภากลาโหมเนี่ยให้มีจำนวน นั่นคือ 1ผู้บัญชาการทหารสูงสุด เป็นกรรมการสภากลาโหม ผู้บัญชาการทหารบกเป็นโดยตำแหน่งผู้บัญชาการทหารเรือเป็นโดยตำแหน่งผู้บัญชาการทหารอากาศเป็นโดยตำแหน่ง ปลัด กระทรวงกลาโหมเป็นโดยตำแหน่ง5คน ฝ่ายการเมืองถ้ามีรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงกลาโหมก็จะเป็นคนที่6ถ้ามีรัฐมนตรีช่วยเพิ่มอีก1คนก็จะเป็นคนที่7หรืออาจจะมีรัฐมนตรีช่วยอีก1คนก็ได้ มี3คนเลยก็เป็นคนที่8คนที่จะมาเป็นสมาชิก ในคณะกรรมการสภากลาโหมเนี่ย ฝั่งข้าราชการประจำนี่มี5มีปลัดกระทรวงกลาโหมมีผู้บัญชาการกองทัพไทยหรือผบ.สส.ในอดีตเนี่ย มีผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการทหารอากาศ5คน ฝ่ายการเมืองก็จะต้องเป็นรัฐมนตรีเท่านั้น ถ้ามีรัฐมนตรีคนเดียวก็คือ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็เป็น6ใครจะแต่งตั้งโยกย้ายได้ หรือได้รับการอนุมัติต้อง4เสียงนะครับ4เสียงเนี่ยไม่ได้อยู่แล้วนี่ข้าราชการประจำ4เหล่าทัพเขาจับกันแน่น ปลัดนี่อาจจะโยกไปโยกมาเพราะอยู่กับรัฐมนตรี ถ้ารวมกับรัฐมนตรีก็2ฝั่งทหารเนี่ย ฝั่งกองทัพเนี่ย4ฝั่งฝ่ายการเมืองนี่มี2นะ ถ้าปลัดกระทรวงกลาโหม ลงคะแนนล้อไปกับความเห็นของรัฐมนตรี แต่ถ้ามีรัฐมนตรีช่วยก็ได้3ครับ3ก็ต้องแพ้4อยู่ดี ตรงนี้เป็นเรื่องที่พรรคเพื่อไทยเขาพยายามที่จะชูและก็จะแก้ตลอด โดยจะให้มีเสียงเท่ากัน เช่น ฝั่งข้าราชการประจำนี่มี5ฝั่ง ของการเมืองก็ควรจะมี5เหมือนกันนั่นคือมีรัฐมนตรีและบุคคลที่รัฐมนตรีแต่งตั้ง คล้ายกับกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของคณะกรรมการตล.นี่แหละครับ เป็นความคิด ที่พรรคเพื่อไทยนำเสนอมาโดยตลอด แต่ก็ไม่เคยที่จะ ได้มีการเสนอจริงๆจังๆแต่หลังจากที่มีการประชุมสภากลาโหมที่ กองทัพอากาศแล้วก็ท่านสุทินคลังแสงรัฐมนตรีกลาโหมมาแถลงบอกว่าไปพบ ท่านทักษิณวันที่ 9 เมษายนก่อนสงกรานต์ คำถามก็คือว่า เรื่องนี้ ใช่หนึ่งในเรื่องที่ท่านผู้นำทักษิณ ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมทำหรือไม่ หรือ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมทำเลยทำด้วยตัวเองไม่ได้มีการชี้แนะชี้นำจาก ผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทย ข้อสงสัยนี้แหละครับ ที่หลายคนก็เอามาขบคิด ว่าท่านผู้นำสั่งให้ทำหรือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมทำเอง สิ่ง ที่ ต้องเอามาจับอาการเรื่องนี้ก็คือ ผู้ที่ให้ข่าวนั้นเป็น กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรี ของท่านสุทินคลังแสง ก็เป็นเพื่อนของท่านสุทินมาให้ข่าวแต่ให้ข่าวผ่านไลน์ ส่งรายละเอียด ให้กับนักข่าว รายละเอียดที่จะทำกันอยู่3อย่างก็คือ 1แก้มาตรา 25 เพื่อที่จะ มีการคัดเลือกคุณสมบัติของคนที่จะ เลื่อนยศจากยศนายพันเอกขึ้นเป็นพลตรีจะต้องมีอะไรบ้าง แก้ จำนวนสมาชิกของสภากลาโหม เพื่อให้ฝ่ายการเมืองเนี่ย ได้มีเสียง เท่าหรือมากกว่าฝ่ายประจำ นั่นหมายความว่าฝ่ายประจำมี5ปลัดกระทรวงกลาโหมผู้บัญชาการกองทัพไทยผบ.ทบ.ผบ.ทร.ผบ.ทอ. 5 คน ฝ่ายการเมืองก็จะต้องมี5หรือ6 คน ให้สภากลาโหมมีจำนวนประมาณ10หรือ11เสียง10หรือ11เสียง โดยให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนี่ มีอำนาจในการคัดเลือกบุคคลเข้าไปเติมเต็มในส่วนของฝั่งการเมืองที่แต่ก่อนให้เฉพาะรัฐมนตรี อาจจะให้กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีเข้าไปอีกก็ได้ อาจจะให้เลขานุการที่ปรึกษาหรือผู้ทรงคุณวุฒิใดๆที่รัฐมนตรีเห็นว่าควรจะเป็น สมาชิกสภากลาโหม นี่เขาสู้กันตรงนี้ครับ นี่คือข้อที่สองที่ จะแก้ ส่วนข้อที่สามนี่คือให้อำนาจนายกรัฐมนตรี เสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อ สั่งพักราชการแม่ทัพนายกองคนใดก็ตามที่มีความคิดที่จะรัฐประหารยึดอำนาจ แค่ปรากฏว่ามีความคิด ที่จะรัฐประหารก็สามารถดำเนินการพักราชการได้เช่น ไปแอบรู้มาว่าผู้บัญชาการทหารบก ไปร่วมปรึกษาหารือกันและวางแผนที่จะรัฐประหาร โดยปรึกษาหารือกับแม่ทัพภาคหนึ่ง ก็ให้นายกรัฐมนตรี เสนอคณะรัฐมนตรีซึ่งคณะรัฐมนตรีเขาก็อนุมัติอยู่แล้วครับ ให้พักราชการ ผู้บัญชาการทหารบก และแม่ทัพภาคหนึ่งได้เลยแล้วก็ตั้งคน ไม่ว่าจะเป็น รองผู้บัญชาการทหารบก เสนาธิการทหารบกหรือ ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกหรือบุคคลใด ที่มี ชั้นยศ เขาเรียกว่าอัตราจอมพลเนี่ยสามารถมาทำหน้าที่รักษาการ ผู้บัญชาการทหารบกได้ ทำนองเดียวกันเช่นเมื่อปลดแม่ทัพภาคหนึ่งแล้วก็อาจจะตั้ง รองแม่ทัพหรืออาจจะตั้งแม่ทัพน้อย หรือ ผู้ช่วยผู้บัญชาการคนใดคนหนึ่งไปรักษาราชการปฏิบัติหน้าที่แทนแม่ทัพภาคหนึ่งก็ได้ จะเขียนให้อำนาจ อย่างมากกับนายกรัฐมนตรีในการสั่งปลด เขาไม่ใช้คำว่าปลดหรอกครับเขาใช้คำว่าพักราชการแต่จริงก็คือสั่งปลดออกจากตำแหน่งนั่นแหละ ปลดออกจากตำแหน่งไว้ก่อนเพื่อไม่ให้มีอำนาจในการสั่งกำลังเพื่อมาทำรัฐประหาร นี่คือความคิดที่เขาเสนอไป แต่สิ่งนั้นเนี่ย มันยังไกลนะครับเพราะมันเป็นพระราชบัญญัติก็ต้องเสนอสภากลาโหมสภากลาโหมก็ต้องเห็นชอบหลังจากเห็นชอบแล้วก็ต้องมาเสนอเป็นพระราชบัญญัติ แก้ พระราชบัญญัติกลาโหมพุทธศักราช 2531 ก็ต้องประธานโทษพุทธศักราช 2551 ก็ต้องผ่านสภา เพื่อผ่านสภา ผู้แทนก็ต้องเข้าสู่วุฒิสภา หลังจากเข้าสู่วุฒิสภาถ้าผ่านก็ต้องส่ง ทูลเกล้าให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงลงพระปรมาภิไธย ถ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวลงก็ประกาศใช้เป็นกฎหมายถ้าท่านไม่ลงท่านเก็บไว้ประมาณสัก90 วันแล้วไม่ลงเนี่ยนะครับ ก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลจะเอามาให้สภารับรองหรือว่า จะ ลงมติ คว่ำร่างฉบับนี้ ซึ่งก็ยังเป็นเรื่องที่อยู่ในอนาคต แต่ที่เราจะต้องเอามาวิเคราะห์กันก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นขณะนี้เนี่ย เมื่อวานผมก็เคยพูดไปแล้วเนี่ยมันเหมือนกับขบวนการตีปาหน้าใส เหมือนขณะนี้รู้ว่า มีบุคคลกลุ่มหนึ่งไม่ว่าจะเป็นชายชุดเขียว หรือ ใครก็ตามที่ มีปืนอยู่ตอนนี้ เริ่มมีความคิดที่จะทำการยึดอำนาจรัฐ โดยการทำรัฐประหาร พรรคเพื่อไทยพรรคไทยรักไทยโดยการนำของ ท่านผู้นำทักษิณนี่ท่านถูกรัฐประหารมาแล้ว2 ครั้งนะครับ19 กันยา กับ 22 พฤษภา19 กันยา 49 22 พฤษภา 57 ท่านรู้ดี ถึงขนาดที่ท่านเคยพูดกับคนใกล้ชิดเนี่ย ไม่ว่าทหาร จะทำดีกับเราขนาดไหนก็ตาม แต่ก็ใช่ว่า เขาจะเอาด้วยกับเราทุกอย่างนะถึงเวลาที่เขาจะทำรัฐประหารเขาก็ทำเลย นี่พูดจากประสบการณ์ของท่าน ก็พูดจากประสบการณ์ของท่านทักษิณแหละครับ เมื่อ ข้อมูลภาพกว้างเป็นอย่างนี้เราก็ต้องมาตรวจสอบข้อมูลไส้ใน ดูลักษณะ ว่า ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย ท่านจะมีความกล้าหาญในการทำเรื่องนี้เองไหม ผมให้ ข้อคิดกับทุกท่าน เป็นสองกรณีนะ ดูจากพฤติกรรม แต่ไม่ต้องดูที่คำพูด พฤติกรรมที่หนึ่ง ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไม่ได้แถลงเรื่องนี้ แต่ให้ผู้ช่วย รัฐมนตรีกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีเป็นคนส่งเรื่องนี้ ไปทางไลน์ให้กับ ไลน์กลุ่มของผู้สื่อข่าว พฤติกรรมนี้น่า เอามาวิเคราะห์มากนะครับ ถ้า ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมทำเอง โดยยึดแนวทางที่เพื่อไทยพูดกันมาตลอดว่าจะต้องให้กองทัพ มาอยู่ภายใต้รัฐบาลพลเรือนให้ได้ แต่วิธีการนำเสนอ มันเป็นวิธีการนำเสนอ ที่กล้ากล้ากลัวกลัว คือตัวเองเสนอเข้าไปในที่ประชุมของสภากลาโหม ซึ่งประกอบด้วยรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงกลาโหมปลัดกระทรวงกลาโหมและผู้บัญชาการเหล่าทัพ4เหล่าทัพซึ่งนั่งประชุมกันอยู่ โดยพฤติกรรมแล้วรัฐมนตรีก็ต้องเสนอเรื่องนี้ ซึ่งสภากลาโหมก็จะต้องรับไว้พิจารณา ว่า ขั้นตอนกระบวนการในการจะแก้ตามที่รัฐมนตรีเสนอมานั้นมันติดขัดเรื่องใดบ้าง ท่านทั้งหลายครับ เมื่อเสนอไปแล้ว ข้อสงสัยก็คือว่า ทำไมเมื่อท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เสนอ เรื่องนี้เข้าไปในที่ประชุม แต่ทำไมท่านไม่มาแถลงอย่างเป็นทางการ น่าสงสัยนะ เสนอในที่ประชุม แต่ไม่แถลง การไม่แถลงก็มีสองสาเหตุครับหนึ่งอาจจะมีการพูดคุยกันว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่อ่อนไหว อาจจะมี เหตุของความไม่ไว้วางใจกันหรือใครจะไปตีความว่า รัฐบาลกับกองทัพ กำลัง ไม่กินเส้นกันแล้ว กำลังเหยียบตาปลากัน จึงขอไม่แถลงเรื่องนี้ ถ้าพูดในที่ประชุมอย่างนี้ ก็ไม่แถลงออกมาท่านก็ไม่แถลงจริง ปัญหาก็คือว่า แล้วทำไมกรรมการผู้ช่วย รัฐมนตรีซึ่งเป็นเพื่อนสนิทนะครับ นี่ผมก็รู้ว่าเป็นเพื่อนสนิทของท่านเนี่ยท่านทนายนี่นะ ทำไม จึงเอาเรื่องนี้ไปส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มของผู้สื่อข่าวแล้วเขาก็มาลงกันกระเลิกกัน จนเป็นเรื่องเป็นราวในปัจจุบัน ถ้าในที่ประชุมห้ามไม่ให้แถลงเรื่องนี้หรือว่าขอร้องกันไม่ให้พูดเรื่องนี้แล้วทำไมกรรมการผู้ช่วยของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสุทินถึงเอาเรื่องนี้มาเปิดเผย ทำงานนอกสั่งไหม ซึ่ง คนอยู่ด้วยกันมา10 ปี 20 ปี 30 ปีนี่ผมว่า ไม่น่าจะเป็นการทำงานนอกสั่งนะครับ ดังนั้น สิ่งที่ท่านรัฐมนตรีสุทินกำลังทำนี่ นั่น คือ สิ่งที่เรียกว่าการโยนเผือกร้อน ถ้าท่านทำเองนะ ถ้าท่านคิดเองทำเองโดยไม่มีใครมาสั่งการให้ท่านทำเนี่ย เพราะมีข่าวว่า ท่านจะต้องหลุดจากตำแหน่งแน่นอน เมื่อจะหลุดจากตำแหน่งแล้วก็นำเสนอเรื่องนี้เพราะเป็นเรื่องที่พรรคเพื่อไทยพูดมาตลอด และนำเสนอเข้าสู่สภากลาโหมอาจจะมีการพูดคุยกันว่าเรื่องนี้ไม่ควรเปิดเผยรอให้มันชัดเจนก่อนดังนั้นก็ให้ทุกคนอย่าพูดเรื่องนี้แต่พอออกจากที่ประชุมแล้ว ไม่พ้นข้ามวัน กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็เอาเรื่องนี้ ส่งให้ผู้สื่อข่าวก็กลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตขึ้น นี่คือเผือกร้อนครับ เผือกร้อนนี้ไปอยู่ที่มือใครตอนนี้ เมื่อ สุทินจะถูกปลดแล้ว เผือกร้อนเรื่องนี้ ก็ไปอยู่ในมือ ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่ก็คือเศรษฐาทวีสิน คำถามว่า ไอ้เผือกร้อนนี้มันไปอยู่ในมือเศรษฐาทวีสินคนเดียว หรือ ไปอยู่ในมือใครอีกบ้าง คำตอบอย่างชัดเจนครับ ไปอยู่ในมือท่านทักษิณนั่นแหละ เผือกร้อนนี้ไปอยู่ทั้งมือนายกรัฐมนตรีเศรษฐาและอยู่ในมือของทักษิณต่างคนต่างใช้สองมือนี่จับเผือกร้อนด้วยกัน ถ้า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ชื่อเศรษฐาทวีสิน เมื่อรับตำแหน่งแล้วมาบอกว่าเรื่องนี้จะไม่ทำ ตายครับ ตายทางการเมืองแน่นอน เพราะขนาดแค่จะตั้ง ให้มือขวาของพลเอกประยุทธ์พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์จาก เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมขึ้นมาเป็น รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ยังถูกต่อต้านจากคนเสื้อแดงเลย และวันนี้ข้อเสนอ ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสุทินคลังแสงเสนอเรื่องแก้พรบกลาโหมเนี่ย3เรื่องที่ผมอธิบายไปเนี่ย พรรคก้าวไกลโดยวิโรจน์ก็มาสนับสนุนเต็มที่ ว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องเอากองทัพ มาอยู่ภายใต้ การบริหารจัดการ ของรัฐบาลพลเรือนไม่ใช่บริหารจัดการแบบแยกส่วน ตามพระราชบัญญัติกลาโหมปี 2551 เป็นอิสระไม่ได้ขึ้นอยู่กับรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน ถ้านายเศรษฐาทวีสินไม่เดินเรื่องนี้ต่อ นี่ เป็นการเสียหมาครั้งที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะเสียสุนัขเลย ต้องถูกทั้งมวลชนที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่เขาต่อต้านเผด็จการทหารเขายิ่งถมถุยว่าขี้ขลาด นี่สุทินยังเสนอแล้วในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พอเปลี่ยนรัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่มาเป็นเศรษฐาเศรษฐาขี้ขลาดเศรษฐาไม่กล้าทำ เสียครับ แต่ถ้าเศรษฐาทำ เศรษฐาก็จะ เป็นปฏิปักษ์ กับชายชุดเขียวกลุ่มหนึ่งแน่นอน เป็นปฏิบัติกับชายชุดเขียวคือเป็นเผือกร้อนที่ถ้าเดินหน้าก็ต้องปะทะกับชายชุดเขียว ถ้าถอยกลับหลังหัน180 องศา ก็กลายเป็นคนขี้ขลาด คนเสื้อแดงซึ่งตอนนี้ ตั้งคำถามตัวโตๆเรื่องเอามือขวาของพลเอกประยุทธ์ มาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมแล้วนี่ยิ่งมาเห็นพฤติกรรมของเศรษฐาทวีสิน ยิ่งส่ายหัวไม่มีวันที่เสื้อแดงจะกลับมาสนับสนุน พรรคเพื่อไทยจบเลยครับ จบถาวร มวลชนคนรุ่นใหม่ก็ไม่เอาเพราะขี้ขลาด ไม่กล้าที่จะเสริมความแข็งแกร่งของรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเป็นรัฐบาลพลเรือนเหมือนนานาอารยประเทศเขาทำ นี่คือเผือกร้อน คำถามก็คือทำไมสุทินคลังแสงจึงกล้าเอาเผือกร้อนนี้ โยนมาถ้าสุทินคลังแสงทำเอง นี่น่าสงสัยนะครับ ส่วนประการที่สอง ถ้าสุทินคลังแสงไม่ได้ทำเองไม่มี เป้าประสงค์ในการที่จะโยนเผือกร้อน ให้ไปอยู่ในมือของท่านผู้นำทักษิณและท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐา แต่ทำเพราะไปคุยกับท่านผู้นำในวันที่ 9 เมษายน แล้ว สั่งให้ดำเนินการ ต้านการรัฐประหาร เพราะท่านผู้นำทักษิณท่านต้องรู้สิครับว่าท่านกำลังมีปัญหากับใครตอนนี้ ท่านรู้อยู่แล้วว่าท่านมีปัญหากับใครและที่ท่านมีปัญหาตอนนี้ที่กำลังพยายามขยายอย่างใหญ่โตนี่ เข้าไปสู่การไม่ปฏิบัติตามพระบรมราชโองการ ทำให้เกิด1 2 3 4เกิดขึ้น ท่านรู้อยู่แล้วว่า ท่านกำลังปะทะกับใคร และจุดจบของการปะทะ ถ้าท่านยังแข็งขืน เอาเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปมันก็ต้องเดินไปสู่การเปลี่ยนแปลงแบบ NNN นี่ท่านต้องรู้ครับ อนุมานว่าถ้าท่านรู้อย่างนี้ท่านก็ต้องมาสร้างกระแส โดยให้ท่านสุทินคลังแสงเนี่ย ได้เสนอออกมาถึงแม้ว่ามันยังปฏิบัติไม่ได้ตามกฎหมายแต่ก็เป็นเจตนารมณ์ที่บอกว่า รู้นะ ว่าชายชุดเขียวกลุ่มหนึ่งกำลังจะทำอะไร <laughs> ชายชุดเขียวกลุ่มหนึ่งกำลังจะทำอะไร เมื่อเสนออย่างนี้ก็ได้แนวร่วมที่อยู่ในพรรคก้าวไกลสิครับเพราะพรรคก้าวไกลเขาก็ต้องการให้รัฐบาลพลเรือนมีอำนาจเหนือกองทัพ ประโยชน์ เป้าหมายทางการเมืองได้กันเลยระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลเป็นการเริ่มสร้างแนวร่วม ในการต่อต้านการรัฐประหาร ถ้าท่านเดินเกมอย่างนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปคืออะไรครับ แน่นอนที่สุด ถ้าท่านเป็นคนสั่งเองความไว้วางใจระหว่าง ท่านผู้นำทักษิณ กับกองทัพ มันก็จะไม่เหลืออีกต่อไป